ດຽວຕອນນີ້ເຈີຜູ້ໄທນຳດຽວທີ່ມາໄຫວ້ພະທາດໂພນນີ້ ກໍເລີຍຈະຖາມຊຸມເພິ່ນວ່າ ຊຸມເພິ່ນມາຂໍພີເລີ ມາຂໍພອນບໍ່ ຫຼືວ່າມາປະມາພີເລີ ບໍ່ ຊຸມເຈົ້າຊື່ແນວເລີວະ?
ຊື່ຫຼານ. ຍັງມີທັນແລ້ວ.
ທັກທາຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໝົດສູ່ຄົນ, ມື້ນີ້ຂ້ອຍພາສູ່ຄົນມາໄຫວ້ທາດໂພນ ຢູ່ເມືອງໄຊພູທອງ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ. ດຽວຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເລາະເບິ່ງລອບໆວັດພະທາດໂພນນີ້. ຂ້ອຍກະແວະມາຫຼິ້ນນຳພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຊາວຜູ້ໄທ ແຖວບ້ານທ່າໂພ ເມືອງໄຊພູທອງນີ້ລະ. ມັນເຄີກັບພະທາດໂພນນີ້ ກໍເລີຍດຽວແວະມາກາບໄຫວ້ພະທາດໂພນສັກຄັ້ງໜຶ່ງ. ດຽວພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງໄປຊົມນຳດຽວ. ຂ້ອຍກໍມີເຄີຍມາໄຫວ້ຈັກເທື່ອ. ດຽວລອງໄປເບິ່ງນຳດຽວເນາະ ວ່າມັນເປັນແນວເລີ. ເຮົາມາຮອດວັດປັບນີ້ ເພິ່ນກໍຊິມີບໍລິການໃຫ້ເຮົາດອກໄມ້ທູບທຽນ ໂດຍເຮົາບໍ່ຕ້ອງໄປຫາເອງ ຫຼືວ່າບໍ່ຕ້ອງນຳມາແຕ່ບ້ານແຕ່ເຮືອນເຮີຍະ. ເຮົາມາຮອດນີ້ເພິ່ນມີບໍລິການໝົດ. ອັນໜຶ່ງນີ້ 5000 ເທົ່ານັ້ນນີ້ ມີຄົບໝົດ. ມີແຕ່ດອກໄມ້ງາມໆ ມີທູບເຮີນຳ. ແລ້ວກະອັນນີ້ ຂັນໝາກເບັງນີ້ ອັນນີ້ກະ 5000 ຄືດຽວ ອັນນີ້ກໍໄດ້.
เดี๋ยวตอนนี้เจอผู้ไทยนำเดียวที่มาไหว้พระธาตุโผ่นนี้ ก็เลยจะถามซุ่มเพิ่นว่า ซุ่มเพิ่นมาขอพี่เหลอมาขอพรบ่หรือว่ามาบะมาพี่เหลอ บ่ซุ่มเจ้าซื้อในเลอวะ
ชื่อหลาน
หลาน
ล้านล้าน
หลาน
ล้าน
แม่น
อ๋อสลานนี้สาวนี่เด้
ซื้อน้อย
สาวน้อยสาวนั่นเด้
เจ้าเต้
โตมาจากเธอละ
อุ้ยหลายเธอแล้วแต่โดนๆมาเธอนึง มาหลายเธอแต่โดนๆเธอนึง
ผู้ไทยทั้งเลือดซุ่มโตนะ
ไทยคำสะอี
ก็ผู้ไทยคำสี
คำสี
สี สีบางที่
คำสีเมืองที่ ไทยลายมาทางนั้น
หลายบ้านเลยมีแต่ผู้ไทยทั้งหมด
อ๋อ
ไทยเมืองพีนก็มีผู้ไทยตกกระโตคำสะอีหอดเชนโมแล้วแม่
มา
มีได้ของเขตลาย
บ้านเลอเนี่ยวะมีบ้านเลอเนี่ยผู้ไทย
ไม่จะออกกล้องมา
ไทยอ่ะ
โอ้หลาย
วันนาโพเนาะ
บ้านนาโพ
โพนาทหาร
นาโพนาทหารแล้วก็
นาโพนาทหาร
อัน
แม่นาทหารได้นากหารได้
หน้ากะ หน้าทหาร
นากหาร
นาจารนาเปาะ
หน้าเปาะหน้าคาโนะแล้วก็พุ่นสว่างหน้าพิลา
ก็
เออ
ได้พุ่นสว่างหน้าพิลา
โอ้หลายบ้านนะนี่เนาะ
โอ้เป็นชิปเป็นเจ้าคุณ
เออ
โอ้เดี๋ยวมีโอกาสไปกินน้ำผู้ไทยแถวนั้นเนาะโอเค เจ้าคอไปเลยมาคอไปเลยวะ
มาแก้
มาแก้เนาะ โอ้เฮา แก้นี่คือเฮามาบะก่อนบ่
แม่
บะเนี่ยเลย
ว่าเฮ้อหาเงินหาคำได้แหล้วเจาะน้ำเจาะไหนปั่นเข้าปั่นน้ำก็ให้ได้คนนิยมชมชอบและ
อ๋อ อ๋อประมาณนั้นเนาะ ถ้าเฮาขอได้แล้วเขาต้องมาบะ
เราต้องมาแก้เพิ่น
มาแก้โอ้มาแก้
แก้แล้วก็มาบ้าต่อ
ตอน เฮามาขอนี่เฮาต้องเว้าบ่ว่าคันถ้าอันได้นี่คือต้องเอาอันนั้นมาแก้อันนี้บอกหรือว่าแนวเลย
ได้แล้วว่ามาแก้แบบมาแก้ซื่อๆแบบนี้ไม่ได้ว่าเอาอันนั้นอันนี้
อ๋อ
มาแก้แบบเขาก็ต้องมาหาเพื่อนมามีอย่างแน่แก้เขาก็ต้องแนะนำ
เอา ที่เขามาไหว้แต่ละคนที่คือเฮานี่เขาก็เว้าแบบนี้บ่
ก็แม่
เว้า
คือเขา
ตาม
คือกันเว้า
ไม่ได้เอาเพื่อมาแก้
แบบอิงตามได้อิงตามคนแบบว่าเขาเว่าเรื่องแบบว่าเรื่องใหญ่เขาต้องเขาอธิษฐานเองเขาแบบนี้นะเขาก็ต้องเอ็ดแบบเขาเว้าแบบนี้ดูเราได้สร้างกองบุญก็ได้สร้างกองบุญคันเขาเว้าแบบนั้น
อ๋อ อ๋อได้สร้างกองบุญก็มี
แม่นหลายคนอยู่เห็นผ่านมาเห็นเขามาอยู่เขาได้หลาย
อืม
ได้ตามที่ปรารถนาไว้นะสมใจ
ได้ตามความมุ่งมั่นปรารถนาเขาแล้วเขาก็มา
เขามาเอส
โตได้อะโตก็มาแก้บ่
เขาเว้า
มาบะ
มาบะก่อนเนาะ
มาบะมาบะก่อนบะแล้ว
อ๋อ
ได้สมปรารถนาแล้วก็จะมาแก้
จะมาแก้เนาะโตได้จ้ะ
พยายามมาบ้า
มาบะอ๋อคนนี้ก็ได้แล้วเนาะก็เลยมาบะ
ได้แล้วทีนี้มาบะมาบะต่อ
คันถ้าสมมุติว่าเฮาขอแล้วบ่ได้ได้จะเฮ็ดให้เลยจ้ะบีบะบ่เลยแล้วไปเลยบ่นี่เลย
ทำมีได้แล้วก็
ก็มีได้แล้วก็ผู้บางคนก็ มาแก้ผู้บางคนก็บ่แก้ก็บ่แก้เพิ่น
ได้บ่แก้ก็ได้
เออบ่แก้ก็ได้ ผู้บางคนก็มาแก้
แต่ส่วนหลายนี่
ได้มา
มีสองอย่างว่าที่มานี่คือมาขอพรแล้วก็
โดย
คันถ้าผู้เลอมีไปเลยมา มีไปเลยเฮตกเฮเสียหาย ก็เอิ้นบะบ่อันนี้
แม่น
มาบะ
แบบอย่าเห็นในช่วงมันเฮเนาะ
เห็นจะได้จะคือกลับคืนมา
อย่าได้คืนเด้
จะได้
เป็น
หรือว่าผู้เลอ
ของเขามาคืนนะของเขาที่เสียหายแล้ว
โพนี้อันนี้บอกโพนี้อย่าให้โพกลับมานี่บะเอิ้นบะ
แม่น
โดย
คันถ้าโพกลับมาก็มาแก้นี่บอก
แม่น
โดย
อ๋อ ถ้าบ่ได้แล้วก็แล้วไปอย่างนี้เนาะ
โดย
แต่ส่วนหลายได้บ่ส่วนหลาย
ได้
ส่วนหลาย
ที่ซุมโตเคยมา
คนก็ว่าได้ ได้หลายคนก็ได้บางคนก็ได้บางคนก็บ่ได้ก็มี
หลายคน
ส่วนลายก็ได้และหลาย
ผู้ซื้อผู้บ่ซื้อและ กับตาท่าไผมันผู้ซื้อผู้ไปเจอ ผู้ซื้อผู้ไม่เจอ
เริ่มแล้ว
ยังมีทะเล
มาไหว้ขอพรพระธาตุโผ่นก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็เป็นหนองปลา ภายในวัดพระธาตุโผ่นนี้ คันทัพผู้เลอได้มาแวะมาไหว้หรือว่ามาบะ คันถ้าแล้วจากตัวนั้นก็สามารถมาทำบุญ เลี้ยงปลาได้เพิ่นก็มีบริการอาหารปลา ถุงละ 5,000 กีบ ทำบุญแล้วก็แวะเอามาหาอยู่หากินแถวนี้ก็มีขายอาหาร มีขายข้าวปุ้นนี่ข้าวปุ้น โอ้แซ่บ น้ำ มีกะทิแล้วก็มีพี่เลย
มีน้ำกะทิแล้วก็มีกะทิแล้วก็น้ำป่น
เอาแล้วสามอย่างพุ่นนะ <laughs> เอาตัวใด มีกะทิ เอากะทิบ่
อันละ10แม่
โอ้สามจับ 10,000 ถ้วยบักเหยอหนึ่ง
เยอะ
น้ำกะทิ พี่โตน้ำปลาบ่
แม่
ขอเบิ่งอันนี้แน่ขอเบิ่งไปซื้อมันเป็นอะไร อันนี้ กะทิไปซื้ออันนี้เนาะ นี่กะทิจะเป็นอันนี้ เครื่องปรุงมันก็ได้ มีโท มีมะขวิดด้วยน้ำ ด้วยลองมาคิดลองมานี่ตัวนี้ดีกว่า นี่โอ้ยกะปิ
ลูกก็เอากะทิ เอาตัวใหญ่
อันนั้น3 อัน
มื้อนี้มาไหว้ขอพรในวัดพระธาตุโผ่นเมืองไชภูทอง ก็เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็พาพ่อแม่พี่น้องเลาะเบิ่งบรรยากาศหรือว่าสถานที่ภายในวัดก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงส่ำนี้ ขอขอบอกขอบใจนำพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคนที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ